สวัสดีครับ อยู่กับ Channel Vinnieiiz นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin ครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมกำลังจะเข้าไปใน GL Guild League นะครับ วันนี้จะมาเล่นให้ดูนะครับว่าสายหอกเล่นได้ไหมนะครับผมก็เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดู stat กัน ตอนนี้คีย์ผมอ่ะตอนนี้อยู่ที่ 246 นะครับ อันนี้ไม่มี buff พานะ เดี๋ยวเข้าไปมี buff พาก็บวกอีก 10 นะครับ ตอนซื้อมาเนี่ยซื้อมาเป็นวินะครับ ผมมาเล่น VMC แล้วก็ย้ายมาพาราแล้วก็เล่นแบบพารายาวๆเลยครับ ยาวจนแบบพอรู้ว่ามีข่าวคลาส3ก็เลยย้ายมาเป็น Knight มารอนะครับเซต PVP นะครับ PVP ผม 2,800 2,200เองนะ น้อยมากเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ายิงตายไหม ก็วันนี้กิลที่เจอเป็นกิลชิก้ามินินะครับผมอยู่ในกดให้ดูไม่ได้แล้ววะอยู่ในข้ามเซิร์ฟ division เหมือน division 3ของข้ามเซิร์ฟอะโอเคครับก็พลังตัวละครนะครับ ตอนนี้ 460,000นะ ก่อนคลาส3มานี่ผมพลังประมาณ 420,000มั้งจำไม่ได้แต่คลาส3นี่มันพลังบวกเยอะมากเลยอะอ๋อแล้วก็ auto skill นะครับ ผมจะเซตแบบนี้นะครับ คือ skill เนี้ยเผื่อได้ใช้นะ ปกติถ้าเดินตลอดอะมันก็จะไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนอันนี้ buff เนาะเผื่อเวลาเราลืมกดเอง แล้วก็หินเขียวเนี่ยเอาไปใส่ไว้ใน auto อะเวลาติดสถานะมันจะแก้ให้เราเองนะครับ ดีมาก เดี๋ยวเริ่มมาเนี่ย ผมจะพ่นลม berserk แล้วก็ปล่อยหอกนะกด rune ด้วย จะไม่เอาแปลงร่างนะครับ เพราะว่าเริ่มมามันแปลงร่างไม่ได้ แปลงร่างยาก ไม่รู้ไหวหรือเปล่าวันนี้ ไม่รู้กิวนี้เก่งหรือเปล่า มันไม่ได้กิวในเซิร์ฟไง3 2 1ครับ โอเคครับ buff buff ไปครับ เอาผมลืมเปิดคน ผมลืมเปิดคน ตายไปหนึ่งนะครับ ตายไปหนึ่งเวนเอ้ยลืมเปิดคน buff ครับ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  เต็มเต็มครับ เต็ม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 ตายตายเออ น่าจะสองศพนะ เมื่อกี้น่าจะได้สองศพ สวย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 ได้ทีนึงได้ โอ้โห ตาย ก็เนื่องจากผมอัดเสียงมาแล้วเสียงเกมมันดังไปนะครับ เสียงพูดผมมันไม่ค่อยได้ยินก็เลย เดี๋ยวมาพากทับเอาทีหลังนะครับ ก็เดี๋ยวจะเลือกเป็นแบบช็อตไฮไลท์ให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็วิ่งวิ่งไปก่อน เนี่ยครับหอกอะคือถ้าเกิดเรายืนไหวอะมันก็เข้าได้นะครับ เข้าไปก็พ่นลมไปอะไรได้เนี่ย ตอนนี้เกรดผมก็เต็มใช่ปะแต่ยังไม่ได้กดแปลงร่างนะครับ เมื่อกี้แบบมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะ มันรู้สึกไม่ค่อยคุ้มนะครับ ก็เดี๋ยวเดินไปจุดต่อไปเขาก็สั่งย้ายมาพระจันทร์นะครับ เนี่ย อันนี้ผมโดนฟอสอ่ะปุ๊บเข้าพระจันทร์ผมแปลงร่างพ่นลมใช่ปะแล้วก็ร้อยหอกนะครับ เอ้ยไม่ใช่ร้อยหอก ฝนหอก เนี่ยโดนนะครับ พอมันอยู่เป็นกลุ่มๆอ่ะ มันก็สะใจดีนะ คืออารมณ์มันจะเหมือนแบบ เหมือนไม่ได้เป็นอาชีพไหนอ่ะ เหมือนจะเป็นแบบ พวกสายคล้ายๆคล้ายๆ Warlock อะ <laughs> แต่คือตัวมันจริงมันหนานะมันถึกนะมันต่างกับ Knight ดาบแค่มันไม่ได้ถือโล่นะครับ คือตัวมันเลื่อนมันก็เป็นแบบหลายแสนเหมือนกัน นะครับแต่ว่าแค่ไม่มีโล่โล่มันก็ได้กบแดงอะเนาะ เนี่ยมันก็จะนัวๆมันก็มันดีนะครับอันนี้เดี๋ยวเดินไล่ไป ย้ายไปจุดต่อไปเดี๋ยวดูผมก็จำได้อะพ่นลมปล่อยหอกอะเนี่ยมันก็ เล่นง่ายๆนะครับพ่นลมปล่อยหอก รัวๆไปนะครับ เรามาถึงจังหวะนี้นะครับผมก็เข้ามานัวคุกวงในนะครับเนี่ยบัฟบัฟบัฟเนี่ยมันบัฟบัฟบัฟแล้วก็ยิงนะครับเนี่ยปล่อยปุ๊บปล่อยหอกครับปึ๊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 บตายนะครับเนี่ยตาย มันจะแบบแนวเนี้ยมันอาจจะแบบไม่ได้แบบแนวบู๊เหมือน สายดาบแบบอย่างนั้นนะครับแต่ผมว่าคือถ้าเกิด ความคิดผมนะถ้าเกิดสายเติมอะ ที่แบบ ตัวเราแข็งๆอะเล่นดาบอะ มันเก่งกว่านะมันจะใน PVP มันจะฆ่าได้เยอะกว่าอะไรเงี้ยแต่สำหรับสายหอกอะคือ ผมลองอย่างแบบสู้กัน 1-1 กับดาบอย่างเงี้ย กับสายดาบอะคือผมเป็นดาบกับดาบอะสู้กับดาบที่พลังสูงกว่า ผมไม่มีทางสู้เขาได้เลยนะคือชนกันอะแล้วมันก็เหมือนแลกดาบกันใช่ปะ ยังไงก็แพ้แต่ตอนที่เล่นหอกอะ มันชนะได้นะมันชนะน้อยแต่มันก็ชนะได้นะครับมันยังพอสู้ได้นะ ถ้าคือเพราะว่ามันแบบมันวิ่งยิงไงในวิ่งวิ่งมายิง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 อะนะครับมัน ก็ตายได้นะแล้วเนี่ยเดี๋ยวสังเกตดูนะว่าส่วนใหญ่ผม ยิงก็ ค่อนข้างติดคีนะครับเนี่ย256อ่ะเนี่ยเห็นปะเนี่ย มันก็มีไม่คีแต่ว่าเนี่ยเห็นปะคีทุกดอกเลยเมื่อกี้ มันคีค่อนข้างเยอะนะครับผมไม่ได้สังเกตตลอดอะเนาะ ว่ามันปกติว่าเหมือนก็โฟกัสว่าตายไม่ตายอะไรเงี้ยแต่ เนี่ยลองดูกันแล้วกันครับว่ามันคีไม่คีเนี่ยอ่ะไป ในหอกนะครับคือถ้าเราไม่ได้อยู่แบบ เทียนี่ก็โอ้โหนั่นก็มีแดงมีขาวนะแต่ถ้าเป็นขาวเนี่ยน่าจะเป็นพวกตานที่แบบ ต่อให้ใส่ fighting ก็ยิงไม่ตายอ่ะ อาจจะไม่ถึงตานหรอกแต่แบบ tier จะสูงกว่าเราเยอะจริงๆอ่ะ คือเมื่อกี้เหมือน damage มัน 200-300 ป่ะผมไม่แน่ใจนะย้อนคลิปดู มันเบามากอ่ะคนที่ยิงไม่เข้าอ่ะนี่เนี่ยนะวะ 7,600 7,600 7,600 เนี่ย นี่ก็คีรัวๆนะแต่ไม่เข้าว่านี่อันนี้ 30,000 นะครับ 30,000 30,000 30,000 เนี่ย มันมีตายนะครับเนี่ยเมื่อกี้ขึ้นตายนะแต่ไม่แน่ใจว่าตัวไหนที่ตายนี่ 20,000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  เนี่ย 200,000 นะครับ ยิงไป 200,000 เนี่ยก็ประมาณเนี้ยเนี่ย มันก็คีค่อนข้างเยอะนะอันนี้ผมเจอกับไนท์ดาบเนี่ยเห็นปะ คือไนท์ดาบที่ เขาตีผมทีเดียวตายอ่ะ คือ มันก็เหมือนข้อดีข้อเสีย เนี่ยลองดูครับ แต่เวลาที่แบบ skill เรา cooldown มันก็จะนานหน่อยมันก็ต้องเดินวนวิ่งทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย มันทำอะไรไม่ได้นี่แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนจะ Warlock ยิง ตายไปก่อนแล้วหรือเปล่า โอเคครับ เรามาดูจังหวะนี้นะที่แบบ buff ผมครบนะ เหมือนเวลาตอนคลิปยิงกาม 1000M อ่ะ เนี่ย buff berserk แปลงร่างมังกรนะครับพ่นลมปล่อยหอกนะครับ ปรับตายไปแล้วหนึ่งเห็นว่าตายอีกหนึ่งตายไปสอง ดูดิ340,000เมื่อกี้ ดูดิ80,000แบบ damage ขึ้นรัวนะครับ เมื่อกี้ ก็มีตายอ่ะ ก็ตายไปสองแล้วก็ได้แอสซง assist นะ มันแรงนะครับเนี่ยนี่ นี่ตีอันนี้จะมีไม่คีบ้างนะครับคีบ้างไม่คีบ้างแต่ว่า ผมว่าโดยรวมแล้วโอเคอ่ะ คือมันแรงกว่าสำหรับผมนะผมคิดว่ามันแรงกว่าสาย fighting อ่ะ เพราะถ้ามันติดอ่ะแม่งแรงมากแล้ว เหมือนใน tier ที่เล่นอ่ะ คือผม256เนี่ย คนคีร้อยกว่าก็โดนคีหมดนะ คือคีมันต้องเยอะๆนะ มัน ไม่กันคีอ่ะ ถ้าการคีแค่ร้อยเดียวร้อยนิดๆอะไรเงี้ย ก็ยิงคีหมดนะครับ มันต้องแบบเยอะกว่านั้นหน่อยอ่ะ แล้วก็เวลาเห็นบางทีตัวเลขขาวอ่ะ มันอาจจะเป็นจอยบีดนะครับ ไม่ก็ พ่นพวกพ่นลมพ่นน้ำพ่นไฟอะไรพวกนี้มันคีไม่ได้นะครับ อ่ะโอเคครับ นี่เป็นจังหวะสุดท้ายแล้วนะครับ คะแนนเหลือ 90 แล้วผมก็ปล่อยฝนหอกไปครับปึ๊บได้อีกหนึ่งคนนะ มันก็ประมาณนี้แหละครับ คือถ้ามันเล่นพวก GL GE WOE อะไรพวกเนี้ย ที่แบบโซนๆ คนเยอะๆอะไรเงี้ย มันก็ ค่อนข้างที่แบบสนุกนะสำหรับผมนะ แต่ว่าแต่แล้วแต่คนชอบนะครับ 55 ก็สนุกนะ ที่ตอนนี้ผมเล่น 55 สนุกเหมือนกันนะครับ ว่างๆก็อาจจะเอาคลิป 55 มาลงบ้างนะ 55 ก็เล่นได้ครับ สนุกดี ประวัตินะครับ รอบที่แล้วเนี่ย ผมอยู่ที่ 13 เห็นปะค่าไป 20 assist 200 เจอกับ Control Unet Delete นะครับ มันก็ใช้ได้นะครับ สายหอก ใช้ได้ สนุกนะ แต่มันแล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วแต่คนชอบ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับคลิป Rune Knight สายหอกนะครับผม PVP Guild League นะครับ ให้ดูว่าแบบภาพสู้มันเป็นยังไง ก็หวังว่าเพื่อนจะพอเห็นภาพแล้วเอาไปลองปรับใช้กันดูนะ เฮ้ย buff ผมยังอยู่ป่าวะ246หรอ ไม่มี buff พระไม่ได้ก่อ จริงๆมันจะ เนี่ยได้256แล้วอะโอเคครับผมก็ไปเอาตัวเด็กมา buff ให้ดูแล้วกันจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ <laughs> เพราะมัน256นะ จริงๆมันก็ดันได้อีกอะผมว่าเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก็300อะแต่ว่าอย่างตอนเนี้ย Nexus อะผมก็ใช้เป็น crit damage ไง มันยังดันเป็น crit ได้อีกนะครับ ตัวเดียวอยู่ไหน นี่ เห็นปะ คือผมใช้เป็น crit damage 2เม็ดไง จริงๆ ถ้าตรงนี้เป็น 7 กับ 7 ก็ 14 นะครับ หรือจะเป็น 8เงี้ยใช่ไหม เอ้ย เป็น 7 ดิ ก็มัน 7มันก็บวกอีก 14 อ่ะ 14 บวก 256 เป็น 270 นะครับ ก็ดันได้ 270 แล้วตอนเนี้ย แล้วก็ยังไม่ได้ใส่ การ์ด ไอ้บาโฟอีกนะครับ บาโฟจูเนียร์ มันจะได้คีอีก6ใช่ปะ276มันดันได้เยอะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยากเล่นแล้วแบบเอ้ยค่าคีทำยากทำไม่ถึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมทำคลิปแนะนำให้แล้วกันว่าไนท์มันดันคีตรงไหนได้บ้างนะครับ ให้ทุกคนแบบดูกันแต่จริงๆอ่ะคลิปแรกที่ผมลงไปอ่ะมันก็ เปิดตัวละครดูหมดแล้วนะว่ามันคีเพิ่มตรงไหนบ้างอะไรก็ ไปดูคลิปนั้นก็ได้นะครับโอเค งั้นก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ โอ้เท่จัด ไหนมันเท่จัด